สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาซื้อของกันนะคะ น้องเดลบอกว่าจะมาซื้ออะไรนะ
ตู้ตู้แต่ตัวเว่
ซื้อตู้เก็บของเล่นเพราะเราจัดบ้านใหม่ใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้ตู้เก็บของเล่นเราได้อะไรก่อน
ไปได้ไปต่อเก้าอี้
ได้โซฟาก่อนแล้วระหว่างที่รอพนักงานไปหยิบโซฟามานะคะเดี๋ยวเดลก็มานั่งอันนี้แล้วก็ดู <laughs> อะไรอะไร มันเป็นเก้าอี้เป็นโซฟาโยกอ่ะดูเขาทำ
โอ้ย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  no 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 โอ้ยนี่ก็ละ
โอ้หลับด้วย ไหนโซฟาตรงที่เดลซื้ออยู่ไหนพาเดินไปดูหน่อยครับ
ตัวหนู
ไปมาพาเปิดพาเดินไปดูหน่อย
จะมาเป็นสีสีอ่ะไปดูตา
ลงดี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 ครับ
ไปดูตาที่ว่าเป็นสีสี นี่
เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มเดลเดล อะไรนะคะ
ตัวอันนี้
อ๋อ
นี่นี่เราเริ่มมาตัวนี้
ล้อมันเป็นยังไงอ่ะอู้มันหมุนได้ด้วยเหรอ ไหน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  โอ้โห
แม่แม่ แม่แม่มันมาเก้าอี้สีที่ว่าเป็นตัวตา
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน โอ้โห แล้วเดี๋ยวซื้อสีอะไรอะครับ
เรือตู้สี
อย่าเพิ่งบอกซื้อสีอะไรนะ
ตู้
อย่าเพิ่งบอก <laughs> ซื้อสีอะไรนะ
ตู้สีตี
บอกหมดเลยอะ แล้วตัวอื่นตัวอื่นเป็นยังไงอะ
ตัวหนูจะไม่ต้องหู
ตัว ตัวอื่นมีเพชร <laughs> ตัวนี้มีเพชรเงียบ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  เราไม่เอาเพชรใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วอันนี้อันนี้นอนได้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> นอนให้ดูหน่อย ไหน
นี่
<laughs> หัวทิ่ม โอ้โห โอ้โหมันคือโซฟาเด็กนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ไหมแม่แม่ซื้อโซฟาให้อ่ะแม่แม่ทะเลาะกับป๊าป๊าเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะป๊าป๊าบอกว่าจะเอาไปทำอะไรเอาไปวางตรงไหน เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ใช่ไหม แม่แม่ก็อยากได้ไว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งถ่ายคลิปเนาะ ได้โซฟาไปแล้วจะถ่ายคลิปไหม ถ่ายไหมถ่ายคลิปอะไรครับ
ตายที่ ตายที่ตัว
โอ้ย
ปีเต้าเป เต้าเป
<laughs>
我到底。
ไว้เดี๋ยวเราไปรีวิวโซฟากันโอเคไหม
โอเค。